อินเทอร์เน็ตช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถติดต่อสื่อสารและมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นได้อย่างสะดวกง่ายดาย อย่างไรก็ดี การสื่อสารที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและบางครั้งก็โดยนิรนาม อาจทำให้เกิดการสื่อสารที่ไร้มารยาทได้ง่าย พลเมืองดิจิทัลควรตระหนักถึงมารยาทในการใช้อินเทอร์เน็ตสื่อสารกับผู้อื่นอย่างสุภาพ คิดถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับผู้อื่น และเป็นแบบอย่างที่ดีในโลกออนไลน์ โดยมารยาทนั้นควรไม่กระพือความขัดแย้ง หลีกเลี่ยงการใช้ภาษารุนแรงและก้าวร้าว ไม่แชร์ข้อมูลส่วนบุคคล เลี่ยงการแสดงความเห็นเชิงประชดประชันที่ก่อให้เกิดความเข้าใจผิด ใช้อินเทอร์เน็ตอย่างเหมาะสมกับสถานการณ์และบริบท ซื่อสัตย์ต่อผู้อื่นและไม่เสแสร้งปลอมตัวเป็นคนอื่น เลี่ยงการโพสต์ความรู้สึกส่วนตัวที่เกี่ยวกับงานหรือความสัมพันธ์ คำนึงถึงผลกระทบต่อผู้อื่น และตรวจสอบก่อนแชร์ข้อมูลเสมอ ก่อนจะใช้ผลงานของผู้อื่น ถือเป็นความรับผิดชอบที่เราต้องตรวจสอบว่าผลงานชิ้นนั้นยังติดลิขสิทธิ์หรือได้ตกเป็นของสาธารณะ ในกรณีที่ติดลิขสิทธิ์ ผู้ใช้งานต้องตรวจสอบว่าการใช้งานนั้นถือเป็นการใช้งานอย่างเป็นธรรมหรือไม่ ถ้าไม่ก็ถือเป็นหน้าที่ของผู้ใช้งานในการขออนุญาต ตัวอย่างกรณีที่ถือว่าละเมิดลิขสิทธิ์ เช่น การนำผลงานของผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นหนังสือ บทความ ภาพ วิดีโอ เพลง กราฟิก โพสต์ความเห็น หรือผลงานสร้างสรรค์ของผู้อื่น ไปเผยแพร่ในเว็บไซต์ อีเมล หรือโซเชียลมีเดีย การใช้และอ้างอิงผลงานสร้างสรรค์อย่างรับผิดชอบ มีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ตรวจสอบว่าใครเป็นเจ้าของผลงาน สอง ขออนุญาตก่อนใช้ สาม ให้เครดิตกับเจ้าของผลงาน สี่ ซื้อสิทธิการใช้ถ้าจำเป็น และ ห้า ใช้อย่างมีความรับผิดชอบ